วัสดีพี่น้องชาวภูเก็ตทุกท่านนะครับ ใครกำลังหาร้านชาบูรับประทานนะครับไปขอแนะนำร้านชาบูร้านนี้เลยนะครับ อยู่ที่ปั๊มดาวนะครับ อยู่ในปั๊มดาวเลยนะครับ ข้างซุปเปอร์ซิปใหญ่นะครับ เราสามารถเข้ามาเลือกชมเลือกจับจิบ ทุกสิ่งได้เลยครับ ที่นี่หัวละสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นครับ รวมน้ำรวมมีน้ำจิ้มรสเด็ด มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
Wow.
น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มเผ็ดนะครับ ใครอยากเผ็ดก็ใส่พริก มีบุฟเฟ่ลูกชิ้นนะครับ มีลูกชิ้นทอด มี หลายอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลือกน้ำซุปก็เป็นน้ำซุปหม่าล่า น้ำซุปใสนะครับ โอ้โห น่ากินมากๆเลยนะครับ ก็มาดูบรรยากาศของร้านนะครับ ก็ถ่ายมาให้ดูคร่าวๆนะครับ ใครอยากใครสนใจนะครับ ที่กำลังมองหาอยู่ ขอแนะนำร้านนี้เลยครับ หมูนุ่ม เนื้อนุ่ม เนื้อดี เนื้อสดใหม่ทุกวันครับผม โอ้โห ดูมาชิมกันครับ น้ำ ซุปหม่าล่านะครับ เนื้อเขานุ่มมากๆนะครับ โอ้ ทางผมเนี่ยขอแนะนำเลยนะครับ อย่าลวกนานนะครับ เอาจิ้มแบบนี้เลยนะครับ เราเขาเอาขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่น้ำจิ้มกินเลยนะครับ โอ้โห มันนุ่มมากเลยนะครับ อืม อยู่ใน โอ้โห เข้าไปในปากแล้วนุ่มมากๆเลยนะครับ ทุกคนขอแนะนำเลยนะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ เนื้อของเขาสดใหม่อยู่เลยนะครับ เป็น ร้านที่ดี อีกหนึ่งร้านในจังหวัดภูเก็ตนะครับ อีกหนึ่งร้านเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ ก็ไปแวะชมไปแวะทานได้เลยนะครับ แค่หัวละสามร้อยกว่าบาท มีทุกอย่างรวมน้ำรวมอของหวานมากมายนะครับ วันนี้ผมก็จัดไปหลายถาดเลยนะครับ ประมาณ สี่ห้า ถาดได้นะครับ โอ้โห เนื้อของเขาเนี่ยนุ่มมาก แล้วก็เขา ทำบางๆ ทำให้เราลวกแล้วก็สามารถเอาขึ้นมาแล้วก็กินได้เลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ทำเป็นน้ำลายไหลเลยนะครับ พี่น้อง ใครก็อยากไปลองชิมดูนะครับ ก็ลองได้เลยนะครับ นี่ครับผมเอานี่ จัดเลย จัดหนักๆเลยครับ จัดไปวันนั้นก็คือโอ้โห เดินไม่ค่อยอยากได้เลยนะครับ ขนาด สามสี่ ถาดเองนะครับ ไม่ได้มาก แต่ว่าเราจะไปตบท้ายด้วยของหวานของเขา ของหวานนี่เป็นบุฟเฟ่ของหวานที่อ่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ เป็นผมว่าอีกร้านหนึ่งเลยให้ยกนิ้วให้อีกร้านหนึ่งเลย เป็นร้านที่เขาจัดเตรียมของให้หนักๆเลย จัดเต็มได้ตลอดเลยนะครับ โอ้โห มีอะไรทุกอย่างน่ากินหมดเลยนะครับ นี่ครับผมก็จัดแต่สามชั้นกับสันคอนะครับ ผมก็จัดมาเนื้อนะครับ สามสี่ถาดนะครับ จัดกินแบบจุกๆนะครับ กินแบบจะๆเลยนะครับ โอ้โห มัน มันน่ากินนะครับ ทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องไปลองนะครับ ว่ามันสุดยอดมากๆ นี่มันสุดยอดมากๆ ยกนิ้วให้เลยนะครับ นี่จัดมาอีกแล้วครับถาดที่สองถาดที่สามโอ้โหก่อนหน้านี้ไปอีกแล้วนะหลายหลายถาดแล้วนะทุกคน นี่เพิ่งถ่ายนะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนมาลองนะครับ อยากให้ทุกคนมาลองชิมดูลองดูครับ หัวแค่สามร้อยกว่าบาทครับ ทุกคน โอ้โหดูครับดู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  นี่ทำโชว์ให้ดูเลยนะครับว่าของเขาเนี่ยมันสดจริง ๆ นะครับ อืม อืมโอ้ยร้อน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 โอ้ยเปล่าร้าย พี่น้องหูจักดีดอก อืม อ่า ทุกคนครับดูร้อนครับมันร้อน รีบไหมครับ เห็นเนื้อแล้วโอ้โหมือสั่น ปากสั่นครับโอ้โหอยากกินมากๆนะครับ โอ้โหไม่ได้กินแบบนี้นานแล้วนะครับ นานๆทีเข้าเมืองนะครับ อยู่ตรงที่ชุบประซิบนะครับชุบประซิบใหญ่นะครับอ่าตรงอยู่ในปั๊มดาวเลยขี่รถเข้าไปในปั๊มดาว ถ้าเราไปยูเทิร์นอ่าตรงไฟฟ้านะครับ ก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะครับ ร้านจะอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับ แนะนำกันไปได้เลยนะครับ โอ้โห นี่คำใหญ่ๆ จุกๆเลย ทำให้ทุกคนน้ำลายไหลอย่าลืมว่าไปตามไปกินกันนะครับ ทุกคน อย่าลืมในทีนี้เราก็จะไปจัดของหวานกันนะครับ ดูบุฟเฟ่ของหวานของเขาทุกคน โอ้โห ดูดูดูของหวานเฉาก๊วย โอ้โห สุดยอด โอ้โหมา โอ้โห มีปีโป้ให้เด็กๆด้วย โอ้โห สุดๆครับทุกคน นี่คือบุฟเฟ่ของหวานจริงๆ โอ้โห ตบท้ายด้วยไอศครีมนะครับ ผมก็จะตบท้ายด้วยของหวานจุกๆนะครับ โอ้โห ของหวาน หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับผู้เจ็ดหวานเจี๊ยบ ใครไม่ไปเสียดายมากๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ลองนะครับ ก็ไปลองดูนะครับ ของหวานของเขามันสุดยอด ผมจัดไปสามสี่ถ้วยนะครับ พี่น้อง โอ้โห คุ้มแล้วครับผมสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองครับ โอ้โหผมกิน